สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาเรียนกับคุณครูไอติมนะคะ คุณครูชื่อนางสาวนฤมลนะคะ สิมชาตินะคะวันนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ของวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือหน้าที่ของหนูนะคะในหนังสือนะคะจะอยู่ที่หน้า2ถึงหน้า7นะคะ แบบฝึกหัดหน้า13หน้า11ถึงหน้า13นะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เราก็มาเรียนกันก่อนนะคะ แล้วคุณครูจะอธิบายแบบฝึกหัดอีกรอบนึงในท้ายคลิปนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า เรื่องหน้าที่ของหนูนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ว่าใครจะทำอะไรยังไงบ้างนะคะ มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ มาดูไปเลย นะคะบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะมา รู้ว่าใครมีหน้าที่อะไรนะคะ ก็มาดูก่อนนะคะว่าครอบครัวของเรามีใครบ้างนะคะ ว่าใครจะทำหน้าที่อะไรนะคะ นะคะ ดูเลยนะคะ หลักๆเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ครอบครัวของเราก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ นะคะ คุณพ่อนี่เป็นใคร คุณพ่อนี่เป็นลูกของคุณปู่คุณย่าของเรานะคะแล้วก็มีคุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นใคร คุณแม่เป็นลูกสาวของคุณตาคุณยายของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป ลูก ใครเป็นลูก พวกเรานะคะ พวกเราเป็นลูกนะคะ ใครเป็นผู้ชายก็จะเป็นลูกชาย ลูกสาว ใครเป็นผู้หญิงก็จะเป็นลูกสาวนะคะ หรือมีพี่นะคะ มีพี่นะคะ พี่ก็คือคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ ก็คือพี่นะคะ หรือใครจะมีน้องนะคะ น้องอาจจะเป็นน้องสาวหรือน้องชายก็ได้นะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะ ก็เรียกว่าน้องนะคะ ต่อไปค่ะ นะคะ อันนี้อาจจะเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ส่วนครอบครัวที่ใหญ่นะคะ จะมี เช่นคุณจะมีคุณปู่ คุณย่า คุณยาย คุณอา คุณตานะคะ ลุงป้าน้าอานี่แหละ พวกนี้ง่ายๆนะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ นะคะ ปู่ก็คือพ่อของพ่อเรานะคะ หรือตาก็คือพ่อของแม่เรานะคะ คุณยายนะคะ คุณยาย คุณย่านะคะ คุณย่าก็คือแม่ของพ่อนะคะ หรือคุณยายก็คือแม่ของแม่เรานะคะ อันนี้ลุงป้านะคะลุงกับป้าจะเป็นพี่สาวของพ่อหรือของแม่เรานะคะเราเรียกคุณป้านะคะคุณลุงนะคะก็เช่นกันนะคะอันนี้น้าหรืออานะคะน้านะคะฝั่งน้านะคะจะเป็นน้องสาวหรือน้องชายนะคะของคุณแม่นะคะหรืออาจะเป็นน้องสาวหรือน้องชายของคุณพ่อนะคะที่เราเรียกกันนะคะ ต่อไปค่ะหน้าที่นะคะหน้าที่ของนักเรียนนะคะในฐานะที่เป็นสมาชิกในบ้านนะคะอันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะบางคนก็ได้ทำบางคนก็ไม่ได้ทำนะคะแต่ถ้าทำได้ก็จะเป็นอันดีมากนะคะหน้าที่นะคะที่ครูยกตัวอย่างให้ก็คือการจัดเก็บเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วนะคะ ดูตามเลยนะคะผ้านะคะเสื้อผ้าที่เปียกนะคะควรผึ่งให้แห้งนะคะจึงนำมาใส่ตะกร้านะคะเพื่อรอซักนะคะยกตัวอย่างเช่นนักเรียนไปเล่นกีฬามานะคะจะมีเสื้อผ้าที่ เปียกเหงื่อนะคะเสื้อผ้าที่เปียกเหงื่อหรือแม้กระทั่งอาจจะไปรดน้ำนะคะรดน้ำต้นไม้ช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะอาจจะทำเสื้อเปียกกางเกงเปียกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก่อนที่เราจะ ไปใส่ตะกร้าเพื่อไว้ซักนะคะเรานักเรียนก็นำไปผึ่งให้แห้งก่อนนะคะค่อยเอามาลงตะกร้าเพื่อจะซักนะคะนะ ต่อไป นะคะ การแยกผ้าที่ใช้แล้วตามประเภทนะคะใส่ตะกร้าเพื่อนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะถ้านักเรียนทำได้จะดีมากเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นตะกร้าใบแรกค่ะสีเขียวนะคะสีเขียว เอาไว้ใส่อะไรคะใส่ถุงเท้านะคะถุงเท้านักเรียนนะคะเลิกเรียนมานะคะถอดถุงเท้านะคะไม่ใช่ว่าเลิกเรียนมาใส่ถุงเท้าเดินเล่นเดินทั่วบ้านเลยนะคะไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเพิ่มการสกปรกแล้วก็จะดูแลหรือการซักจะยากขึ้นนะคะต่อไปค่ะตะกร้าสีฟ้านะคะจะเป็นชุดชั้นในนะคะกางเกงในเสื้อในของพวกเรานะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตะกร้าสีที่3นะคะสีส้มนะคะจะเป็นตะกร้าเสื้อผ้านะคะถ้าเราแยกได้ควรแยกนะคะให้ได้ตามนี้นะคะยิ่งดีนะคะอันนี้จะเป็นหน้าที่ของเรานะคะควรปฏิบัตินะคะ ต่อไปค่ะการจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ ที่ทำความสะอาดแล้วหรือที่ซักแล้วนะคะพูดง่ายๆนะคะ มาดูเลยนะคะอันดับแรกนะคะผ้าเช็ดตัวนะคะซักแล้วพับเก็บให้เรียบร้อยนะคะใส่ตู้ให้เรียบร้อยนะคะ สองค่ะนี่ค่ะเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดหรือเสื้อที่ใส่เล่นอยู่บ้านเสื้อ ที่ใส่เที่ยวนะคะควรพับเก็บให้เรียบร้อยนะคะเมื่อ นักเรียน ซักเสร็จนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะก็จะเป็นเข็มขัดนักเรียนนะคะ หรือแม้กระทั่งพวกเครื่องแต่งกายของชุดลูกเสือของพวกเรานะคะ ผู้หญิงก็จะมีเข็มนางฟ้าใช่ไหมลูกนักเรียนก็จัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ กางเกงขาสั้นนะคะกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวพับเลยนะคะ พับแยกนะคะ เป็นฝั่งซ้ายอาจจะเป็นกางเกงขาสั้นฝั่งขวาอาจจะเป็นกางเกงขายาวนะคะ พับแยกได้ยิ่งดีนะคะ เวลาหยิบจับจะได้หยิบจับง่ายนะคะ ชุดชั้นในนะคะ ใส่เก๊ะหรือใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะ ถุงเท้าอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งเลยนะคะ ชั้นแรกจะเป็นชุดชั้นในชุดหรือชั้นที่2จะเป็นถุงเท้านะคะ ก็ได้นะคะ มาดูนะคะเสื้อผ้านะคะ ผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ผ้าเช็ดตัวนะคะ ให้พับเก็บแยกประเภทไว้นะคะ เพราะว่าบางเสื้อบางตัวนะคะ ที่เป็นเสื้อใส่เล่นอยู่บ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องรีดก็ได้นะคะ จะเป็นการเปลืองไฟมากกว่านะคะ ผ้าที่ต้องรีดมีผ้าอะไรบ้าง เช่น ชุดนักเรียนนะคะ มาโรงเรียนรีดชุดนักเรียนไหมนะคะ ต้องรีดนะคะลูกนะคะ รีดเพื่อ ให้ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะ ใส่ไม้แขวนนะคะ ไม้แขวนแล้วก็แขวนใส่ตู้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป การจัดวางนะคะ หรือการจัดเก็บรองเท้านะคะมาดูบ้านใครมีตู้เก็บรองเท้า หรือบ้านใครไม่มีก็วางให้เป็นระเบียบหน้าบ้านเราก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นตู้วางรองเท้านะคะ ให้นักเรียนอันดับแรกเลยให้นักเรียนดูนะคะ สำรวจชั้นวางรองเท้าของตัวเองนะคะ ว่ามีกี่ชั้น มีล็อกใหญ่ล็อกเล็กไหมคะ ว่า ล็อกไหนควรวางอะไรยังไงนะคะ แป๊บนึงนะ นะคะ 2ค่ะ แยกประเภทของรองเท้าค่ะ เช่น รองเท้านักเรียน รองเท้าลูกเสือ อย่างเงี้ย รองเท้าผ้าใบ อย่างเงี้ย รองเท้าแตะ อย่างนี้นะคะ ควรแยกประเภทแล้วก็วางนะคะ 3ค่ะ เคาะฝุ่นค่ะ เคาะฝุ่นทำความสะอาดรองเท้าก่อนที่จะวางนะคะ เหมือนพวกเรานะคะ ก่อนจะขึ้นอาคารเรียนก็เช่นกันนะคะ ที่เราเอารองเท้าพวกเราไปวางไว้หน้าห้องแต่ละห้องนะคะ เราก็ต้องเคาะดินจากด้านล่างก่อนใช่ไหมคะ ก่อนจะขึ้นชั้นเรียน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องเคาะดินออกก่อนที่จะวางในตู้หรือวางในชั้นนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่4นะคะวางรองเท้าให้เป็นคู่ค่ะวางให้เป็น รองเท้าที่เป็นคู่ของเขานะคะหรือวางใส่ในกล่องถ้ามีกล่องนะคะถ้าไม่มีกล่องก็วางในตู้ของเราหรือวางในชั้นของเรานะคะคู่นี้นะคะเป็นคู่คู่นะคะไม่ใช่แล้วแต่จะวางนะคะลูก ต่อไปค่ะ5ค่ะการวางรองเท้านะคะ ที่ใช้งานนะคะควรจัดเก็บวางรองเท้าบ่อยๆนะคะ วางแล้วนะคะก็ให้เก็บหยิบจับง่ายนะคะอันไหนที่เราใส่บ่อยนะคะเช่นรองเท้าแตะนะคะก็เอาวางไว้ด้านนอกหน่อยนะคะเพื่อการหยิบจับง่ายนะคะส่วนคู่ไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราจะใช้ในต่อเมื่ออาจจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะก็วางให้ชิดข้างในก็ได้นะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้จับบ่อยนะคะส่วนที่จับบ่อยก็คืออาจจะเป็นรองเท้าแตะนะคะหรือรองเท้านักเรียนที่เรามาโรงเรียนกันทุกๆวันนะคะ แต่ช่วงนี้เราไม่ได้มาโรงเรียนรองเท้านักเรียนของเราก็จะกลายเป็นรองเท้าที่ไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถชิดเข้าไปด้านในก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการจัดเก็บรองเท้านะคะคุณครูก็ได้ยกมาให้ใน2เรื่องนะคะก็คือเรื่อง การวางรองเท้าแล้วก็การจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ หลังจากที่คลิปนี้จบลงนะคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะไป นะคะปฏิบัตินะคะว่า นักเรียนปฏิบัติที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะเป็นว่านักเรียนมีการจัดเก็บรองเท้าจัดเก็บเสื้อยังไงนะคะ ฝากนะคะ ในตัวอย่าง2ตัวอย่างนี้นะคะให้นักเรียนเลือกเอา1ตัวอย่าง1อย่างนะคะจะเป็นการจัดเก็บรองเท้าหรือจัดเก็บเสื้อเวลาตากผ้าหรือเวลาเก็บผ้านักเรียนเก็บยังไงนักเรียนเก็บเรียบร้อยไหมนะคะให้นักเรียนนะคะฟังนะคะคำสั่งให้นักเรียนนะคะฝากไปทำ ปฏิบัติ ให้ทำที่บ้านนะคะก็คือให้นักเรียนเลือกเอา1อย่างนะคะนักเรียนจะจัดเก็บรองเท้าหรือเสื้อผ้าก็ได้นะคะว่านักเรียนจัดเก็บได้เป็นระเบียบไหมนะคะเมื่อนักเรียนจัดเก็บเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะการวางรองเท้าการวางเสื้อผ้าของนักเรียนนะคะให้เรียบร้อยนะคะเป็นภาพที่เรียบร้อยนะคะลูกนะคะส่งมานะคะให้คุณครูเป็นงานนะคะเป็นงานให้พวกเรานะคะส่งมาในแชทไลน์ส่วนตัวครูนะคะเป็นการส่งงานนะคะ ว่านักเรียนมีการจัดเก็บเรียบร้อยไหมนะคะ อันนี้คืองานที่1นะคะงานที่2นะคะให้ไปทำในแบบฝึกหัดของเรานะคะแบบฝึกหัดของเรานะคะที่ เดี๋ยวนะ ที่อยู่ในหน้าที่2นะคะหน้าที่2นะคะ หน้าที่2นะคะ โอ้ยโทษทีค่ะอยู่ที่หน้าที่11นะคะ13นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียน ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูได้ตรวจนะคะในแชทไลน์นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงเพิ่มเติมได้ที่ในหนังสือของเรานะคะ หน้าที่2ถึงหน้าที่7นะคะ หรือนักเรียนอาจจะแชทไลน์มาหาคุณครูได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิป หน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย